สวัสดีครับเพื่อนๆเพจเครื่องเที่ยวครับคลิปนี้เราพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดป่ากุงหรือประชาคมวนารามจังหวัดร้อยเอ็ดกันครับ ประวัติวัดป่าหนองกุงเจดีย์หินทรายโดยสังเขปครับ วัดประชาคมวนารามหรือวัดป่ากุง ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเจดีย์หินทรายสร้างเลียนแบบเจดีย์บุโรพุทโธ ที่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก โดยพระเทพ วิสุทธิมงคลหรือหลวงปู่ศรีมหาวีโร สร้างด้วยหินธรรมชาติทั้งหลังเป็นบุโรพุทโธเจดีย์หินทรายแห่งแรกของประเทศไทย มีภาพแกะสลักที่สวยงาม วิจิตรพิสดารน่าชมมาก ภายนอกเป็นพุทธประวัติและพระเวสสันดรชาดก ซึ่งตรงกับงานประเพณีบุญพระเวสร้อยเอ็ด วัดป่ากุงเป็นวัดร้างเก่าแก่มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2313 จนกระทั่งพระเทพวิสุทธิมงคลหรือหลวงปู่ศรีพระเกจิอาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน ได้เข้ามาเป็นผู้นำศรัทธาในการพัฒนาวัด และได้ดำเนินการขออนุญาตทางราชการตั้งเป็นวัดขึ้น โดยใช้ชื่อที่ประชาชนร่วมกันสร้างว่า วัดประชาคมวนาราม โดยมีหลวงปู่ศรีมหาวีโร เป็นเจ้าอาวาสปกครองและบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นต้นมา เจดีย์หินทรายวัดป่ากุงเป็นสิ่งก่อสร้างที่สวยงาม ลักษณะเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ ทำจากหินทรายธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทย โดยจำลองแบบการก่อสร้างมาจากบุโรพุทโธ ประเทศอินโดนีเซีย เนื่องจากในปีพุทธศักราช 2531 หลวงปู่ศรีได้ไปปฏิบัติศาสนกิจและจำพรรษาที่ประเทศอินโดนีเซีย และได้ไปนมัสการเจดีย์บุโรพุทโธที่เกาะสวา ประเทศอินโดนีเซียได้เห็นความยิ่งใหญ่มโหฬารและงดงาม หลวงปู่จึงเกิดความประทับใจมาก เมื่อกลับมาเมืองไทย ก็ได้นำเรื่องราวที่ได้ไปพบมาเล่าให้กับศิษยานุศิษย์ฟัง และดำริว่าจะสร้างไว้ที่เมืองไทย เจดีย์หินทรายก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ครบรอบ 90 ปี พรรษา 60 ของพระเทพวิสุทธิมงคลหรือหลวงปู่ศรี โดยสร้างด้วยแรงศรัทธาของคณะศิษยานุศิษย์ เสียสละกำลังกาย กำลังทรัพย์ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความสมัครสามัคคี เทิดทูนความดีที่หลวงปู่ศรีได้ประพฤติปฏิบัติและทำงานแข่งกับเวลาให้สำเร็จ โดยทำงานกันทั้งกลางวันและกลางคืน จนกระทั่งเสร็จภายใน 2 ปี เจดีย์มีทรงแปดเหลี่ยม กว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร ตามชื่อจังหวัด สูง 109 เมตร แบ่งเป็น 7 ชั้น ตกแต่งด้วยหินทรายธรรมชาติจากปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ชั้นที่ 1 เป็นภาพแกะสลักทรายเหลืองนูนต่ำ เล่าเรื่องราวที่เป็นชาติสุดท้ายที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทานบารมี ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 เป็นภาพแกะสลักหินทรายเหลืองนูนต่ำ เล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติพระพุทธเจ้า ชั้นที่ 4 เป็นภาพแกะสลักหินทรายเหลืองนูนต่ำรูปชัยมงคลคาถา ชั้นที่ 5 ผนังทรงกลมเหลี่ยมฐานองค์เจดีย์เป็นภาพสังเวชนีสถาน 4 ตำบล ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน ชั้นที่ 6 เป็นองค์เจดีย์ลาย 8 องค์ และองค์เจดีย์ประธาน 1 องค์ โดยองค์เฉพาะชั้นที่ 7 ยอดเจดีย์ทองคำมีน้ำหนักถึง 101 บาท และภายในองค์เจดีย์ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากประเทศอินเดียให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล มีพระลายล้อมเจดีย์ทั้งหมด 136 องค์ มาจากอินโดนีเซีย สำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจครับก็คือกับไหว้พระทำบุญถ่ายภาพที่ตั้งก็อยู่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับเวลาเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกาทุกวันครับการเดินทางหากเริ่มต้นจากจังหวัดร้อยเอ็ดก็วิ่งไปทางเส้นวาปีปทุมประมาณ 20 กิโลเมตรจะเห็นป้าย อำเภอศรีสมเด็จนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ได้ที่เบอร์ 043 227714-5 ครับ